สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงโรคเกาต์นะครับ คนเรามักจะเข้าใจผิดว่าถ้ามียูริกสะสมในเลือดสูงจะเป็นเกาต์ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะเป็นเกาต์ก็ต่อเมื่อมีอาการปวดบวมแดงตามข้อนะครับ ซึ่งข้อที่ปวดและชี้ชัดว่าเป็นโรคเกาต์ก็คือข้อนิ้วโป้งเท้านะครับ ถ้าไม่มีการรักษาอย่างต่อเนื่อง การปวดบวมแดงก็จะไล่ขึ้นมาที่ข้อเท้าเข่าแล้วก็ข้อศอกนะครับ จริงๆแล้วโรคเกาต์เนี่ยเราไม่ได้กลัวแค่จะมีการสะสมของยูริกตามข้อจนทำให้เกิดอาการปวดบวมแดง แต่เรากลัวว่าถ้ายูริกสามารถสะสมที่ข้อได้ก็จะสามารถสะสมที่ไตได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเกาต์จึงต้องรีบพบแพทย์เพื่อที่จะทานยานะครับ โดยยาที่ใช้ในการรักษาโรคเกาต์เนี่ยก็จะมีเบื้องต้นตั้งแต่ตัวสลายยูริกตามข้อลดอาการปวดบวมแดง แล้วก็เข้าสู่ตัวยาที่ต้องทานเป็นประจำก็คือยาที่ใช้ลดกรดยูริกนะครับ บางคนบอกว่าการกินยาทำให้มีผลต่อไต แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผลของยาจะน้อยมากเมื่อเทียบกับผลของการสะสมยูริกที่ไตนะครับ หรือถ้าจะรักษาตามธรรมชาติ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องดื่มน้ำเพื่อที่จะปัสสาวะให้ได้อย่างน้อยวันละ สี่ถึงห้า ลิตร นั่นหมายความว่าคุณอาจต้องดื่มน้ำถึงวันละ แปด ลิตร เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นเกาต์ผมแนะนำว่าควรจะพบแพทย์เพื่อจะทานยาลดกรดยูริกนะครับ ส่วนอาหารเนี่ยถ้าสามารถที่จะคุมอาหารรวมถึงแอลกอฮอล์ร่วมด้วยได้ก็จะดีมาก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นเกาต์แนะนำให้พบแพทย์เพื่อที่จะทานยานะครับ ถ้าคุณมีคำถามมีความสงสัยเกี่ยวกับโรคภัยการรักษาหรือว่าการใช้ยาถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมถามเมียให้ สวัสดีครับ